จ้า พาพี่น้องมาหาเห็ด เป็นหินเยอะ หินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรม อ่า ก็เดินไปเรื่อยๆจ้าเดินไปเรื่อยๆหาเห็นก็เอาบ่เห็นก็ย่างอยู่ซะนี่แหละพี่น้องคะอันนี้ก็เห็นเห็ดเพก เห็ดเพกทุกข่อยก็เก็บเด้อจ้า เห็ดเพกก็เก็บ เก็บไปก็ไปเติมกันก็ทอดแกงเอาเด้อจ้า อย่าหนีหีจากข่อยเด้อขันมาหาข่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ข่อยแหน่เด้อ ขันมาหาข่อยแล้วก็ได้ นี่ข่อยพ้อเห็ดอีกดอกหนึง นี่ล่ะพี่น้อง นี่ พ้อเห็ดนี่กินได้ทานพอได้กินได้อยาก สวัสดีจ้า พี่น้อง พี่น้องสุขหูสุขคนเนาะค่ะเนาะอ่า มื้อนี้ยายแมวกะ มื้อนี้ยายแมวมาสวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้องเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านยายแมวอ่าเด้อจ้ามาสวัสดีพี่น้องมาทักทายพี่น้อง โอ้ยสิไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยพอท่านได้ไปเก็บเห็ดรถมาจอดทาเราสิไปเก็บเห็ดแล้วบาดนี้พี่น้อง บ่ได้ คุยกันต่อเนาะเดี๋ยวสั่งคุยเนาะค่ะเนาะคุยกันคุยต่อเนาะค่ะเนาะเอาเอาซะเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านยายแมวอ่าเด้อจ้ามาสวัสดีพี่น้องมาทักทายพี่น้อง โอ้ยสิไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยพอท่านได้ไปเก็บเห็ดรถมาจอดทาเราสิไปเก็บเห็ดแล้วบาดนี้พี่น้อง บ่ได้ คุยกันต่อเนาะเดี๋ยวสั่งคุยเนาะค่ะเนาะคุยกันคุยต่อเนาะค่ะเนาะเอาเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อตะไคร้แม่เต่งได้เห็ดตะไคร้อีกแล้ว โอ้ยไม่ต้องแกะออกเสียดายมัน ไปปาดทิ้งหลายเออ นั่นตัว ก็จังสั่นตัว หาต่อเบิ่งค่ะได้เติมกัน พี่น้องจ้าผู้ใดเห็นเห็ดบ่ค่ะเห็นเห็ดบ่นี่แม่นเห็ดอีหยังยายแมวกับบ่ทันรู้คือกันเด้ว่าแม่นเห็ดอีหยัง มันแตกค่ะกำลังสิจับเบิ่งค่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเห็นแต่ขี้ดินนะก็เลยจิตต่อให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อต่อให้เบิ่งโอ้เห็ดตะไคร้จูมพี่น้องค่ะเห็ดตะไคร้จูม พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะเห็ดตะไคร้จูมจ้าเห็ดตะไคร้จูมเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ มันมีเห็ดตะไคร้ให้เก็บอยู่ตัวพี่น้องค่ะบักยางงามชุบมูบลึก ฮะ เนี่ยแม่เตงดูสิ เห็ดตะไคร้จูมน่ะ มันกำลังออกเนี่ย พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า
มันต้องมาตอนบ่าย
ไหนล่ะทำไมไม่เห็นมือฉันล่ะ เอาแล้วฉันทำไมไม่เห็นมือตัวเอง แล้วฉันทำไม
เป็นป่วยสิ
ฮะ เอาคือยังไม่เห็นมือเจ้าของวังหนึ่ง
ใหญ่ไหม
หืม
รู้น่ะดิ
นี่ นี่น่ะเออนี่น่ะนี่นะ นี่นะดอกงามดอกงามอยู่เนี่ยอยู่ใต้ขี้ดินเลยเด้ เนี่ยอยู่ใต้ขี้ดินเลย มันมันกำลังดูดขึ้นน่ะ อ่าโอ้ดีใจจังเลย ได้เห็นเห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งจุ่ม แม่ยายจานได้บ่หาเห็ดอ่ะ
ได้
ได้ได้ได้
โอ้กำลังถือ
<laughs> กินข้าวปลาน้ำกันเด้อพี่น้องยุกโคกยุกปลามาหาเห็ดพุ่นน่ะห่อเข่าห่อน้ำมาเดี๋ยวก็เก็บถุงพลาสติกใส่ห่อกระเป๋าไผกระเป๋ามันอ่าตอนนี้กินอยู่จ้ามาน้ำกันหลายคนค่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดคน <laughs> ลืมนับเจ้าของซะเด้อไม่ใหญ่แมวก็ได้ <laughs> กินข้าวเด้อค่ะเด้อหลายอย่างผัดมีนังท้องแห่งได้มีมาแต่ใส่ มีเขามาขายมือนั่นน้ำบ้านแม่นบ่
ขึ้นรถจะถาม
ปาดดกปาดได้หลายอยู่ตัวนี้แม่เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกตาบพี่น้องเห็ดปวกตาบได้เด้อเด้นี่ก็แต่มาว่องกันสวยๆพี่
นี่ยายได้เห็น
กิน ใส่ห้องแม่เต็ง
มาแม่เต้งได้เห็นละโงกคนเต็มตาผม
ให้แม่เต็ง โอ้แม่เต็งได้ฮอดเห็ดละโงก แม่ยายจันได้เห็ดตะไคร้ติว่าพุ่นน่ะได้สุคนเปิดพี่น้องพี่น้อง
โอ้ตาย
สะอ่อนสะอ่อนบ่พี่น้องพุ่นเห็ดตะไคร้กำลังมาเด้นี่บ่ทันได้โดนเด้นี่พากันกินข้าวมาออกจากบ้านสองโมงกว่า กินข้าวเว้นก่อน
ตะไคร้มาจิ้มแจ่ว
กินข้าวแล้วสิหาเก็บเห็ดดุดขี้ดินบัดนี้
ดีเนาะ ดีเฮาบ่ได้อันเก็บใส่ตาเดียวกันแล้วก็พงเฟซให้มันขับโคก คน
<laughs> มาเล่นโคกเล่นป่าบ่นั่นหาเลาะเลาะโคกไปตะละ ผู้ใดอยากก้นมันเสียนกับก้นเด้อผู้ใดอยากก้นอิหยังกับก้นซะมีไงแมวก้นเล่นไปสุดทาง <laughs> พามีไงแมวมาเล่นเฮียนหน่อยตัวนี้โอ้จักสิ แซ่บๆน้ำกันทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินข้าวโคกข้าวปลาปลาอีหลีอีหลอเด้อพี่น้องปลาเขากระโดงนี่แหละเขากระโดงทางรถไฟใครอยากรู้ก็มาเบิ่งเด้อพวกข่อยเก็บเห็ดอยู่นี่เจ้าสิมาเอาห้องพวกข่อยคืนยังไงพวกข่อยไว้แต่เก็บเห็ดเนาะ พวกเจ้าเอาคันสิเอาอีหลีเจ้าไปเอายุชายแดนอันพุ่นให้ได้ก่อนก่อนสิมาเอาพี่น่ะ ก่อนจะมาเอาเขากระโดงนี่ต้องไปเอา
ครูเขาด่าเขาด่าครูสามคนนั่น
อ่า ต้องไปเอาอยู่บ้านนาบ้านหนองจานให้ได้ก่อนเด้อเอาแดนเขมรให้ได้หมดก่อน
เขาเขมรน่ะ เหยียบเทียนไฟเหยียบตังไฟอยู่
บอกไว้ล่วงหน้าคันมานี่ข่อยบ่ยอม
เหยียบแย่ให้มันถือ
พวกไปหาเห็ดอยู่นี่กินเขาก่อนนี่เอาซ้ำนี่ล่ะค่ะ
บ่ดีก็มี พอห้องแล้วหัวเดือน
สวัสดีค่ะยายแมวค่ะ ยายแมวเด้อจ้า พาพี่น้องมาหาเห็ด ไปเติมกันกับทอดแกงเด้อจ้า อย่าหนีหีจากข่อยเด้อขันมาหาข่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ข่อยเน่เด้อ ขันมาหาข่อยแล้วก็ได้นี่ข่อยพ่อเห็ดอีกดอกนึง นี่ล่ะพี่น้อง นี่ พ่อเห็ดนี่ พ่อจังซี่ล่ะหาไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ อืม หาให้พี่น้องดอกบ่ได้ตั้งกล้องไว้เนาะค่ะเนาะ กล้องถือเอาเนาะค่ะเนาะ ถือย่างเอาน่ะนะ ว่าเด้อล่ะ ข่อยแห้งหลงหน้าหลงหลังอยู่ ก็จังซี่ล่ะเก็บไปเท่าละน้อยมันก็พอเองมันก็พอได้กินได้ทานพอได้กินได้อยาก สวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้องสุขหูสุขคนเนาะค่ะเนาะอ่า มื้อนี้ยายแมวกะ มื้อนี้ยายแมวมาสวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้องเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านยายแมวอ่าเด้อจ้ามาสวัสดีพี่น้องอ่าทักทายพี่น้อง โอ้ยสิไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยพอท่านได้ไปเก็บเห็ดรถมาจอดทาเราสิไปเก็บเห็ดแล้วบาดนี้พี่น้อง บ่ได้ คุยกันต่อเนาะเดี๋ยวสั่งคุยเนาะค่ะเนาะคุยกันคุยต่อเนาะค่ะเนาะเอาเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกคนทุกท่านยายแมวอ่าเด้อจ้ามาสวัสดีพี่น้องอ่าทักทายพี่น้อง โอ้ยสิไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยพอท่านได้ไปเก็บเห็ดรถมาจอดทาเราสิไปเก็บเห็ดแล้วบาดนี้พี่น้อง บ่ได้ คุยกันต่อเนาะเดี๋ยวสั่งคุยเนาะค่ะเนาะคุยกันคุยต่อเนาะค่ะเนาะเอาเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อตาไคแม่เตงได้เห็ดตาไคอีกแล้วโอ้ไม่ต้องแกะออกแม่เตงไม่ต้องแกะออก แกะออกเหรอ อืม พอเสียดายมัน
ทำก็ดีแล้ว ทำก็ดีแล้วแหละ
ไปปาดทิ้งหลายเออ
มันโดนได้
นั่นตัว ก็จังสั่นตัวหาต่อเบิ้งค่าได้เติมกัน พี่น้องจ้าผู้ใดเห็นเห็ดบ่ค่ะเห็นเห็ดบ่นี่แม่นเห็ดอีหยังยายแมวกับบ่ทันรู้คือกันเด้ว่าแม่นเห็ดอีหยัง มันแตกค่ะกำลังสิจับเบิ่งค่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเห็นแต่ขี้ดินนะก็เลยจิตต่อให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อต่อให้เบิ่งโอ้เห็ดตะไคร้จูมพี่น้องค่ะเห็ดตะไคร้จูม พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะเห็ดตะไคร้จูมจ้าเห็ดตะไคร้จูมเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องโอ้มันมีเห็ดตะไคร้ให้เก็บอยู่ตัวพี่น้องค่ะบักยางงามชุบมูบลึก ฮะ เนี่ยแม่เตงดูสิ เห็ดตะไคร้จูมน่ะมันกำลังออกเนี่ยพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า
มันต้องมาตอนบ่าย
ไหนล่ะทำไมไม่เห็นมือฉันล่ะ เอาแล้วฉันทำไมไม่เห็นมือตัวเอง แล้วฉันทำไม
เป็นป่วยสิ
ฮะ เอาคือยังไม่เห็นมือเจ้าของวังหนึ่ง
ใหญ่ไหม
หืม
โอ้นั่นดี
นี่ นี่น่ะเออนี่น่ะนี่นะ นี่นะดอกงามดอกงามอยู่เนี่ยอยู่ใต้ขี้ดินเลยเด้ เนี่ยอยู่ใต้ขี้ดินเลย มันมันกำลังดูดขึ้นน่ะ อ่าโอ้ดีใจจังเลย ได้เห็นเห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งจุ่ม แม่ยายจานได้บ่หาเห็ดอ่ะ
ได้
<laughs> กินข้าวป่านำกันเด้อพี่น้อง ยุกโคกยุกป่ามาหาเห็ดพุ่นน่ะห่อข้าวห่อน้ำมาเดี๋ยวก็เก็บถุงพลาสติกใส่ห่อกระเป๋าไผกระเป๋ามันอ่าตอนนี้กินอยู่จ้า มานับกันหลายคนค่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดคน <laughs> ลืมนับเจ้าของซะเด้อไม่ใหญ่แมวก็ได้ <laughs> กินข้าวเด้อค่ะเด้อหลายอย่าง ผัดหมี่นังท้องแห่งได้มีมาแต่ใส่ มีเขามาขายมือนั่นน้ำบ้านแม่นบ่
ขึ้นรถจะถาม
ปาดดกปาดได้หลายอยู่ตัวนี้แหม่เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกตาบพี่น้องเห็ดปวกตาบได้เลยเด้นี่ก็แต่มาว่องกันสวยๆพี่
นี่ยายได้เห็ด
กิน ใส่ห้องแม่เต็ง
หมอแม่เต้งได้เห็ดละโงกผลเต็มตาผม
ใส่แม่เต็ง โอ้แม่เต็งได้ฮอดเห็ดละโงกแม่ยายจันได้เห็ดตะไคร้ติว่าพุ่นน่ะ ได้สุคนเปิดพี่น้องพี่น้อง
โอ้ตาย
สะอ่อนสะอ่อนบ่พี่น้องพุ่นเห็ดตะไคร้กำลังมาเด้นี่บ่ทันได้โดนเด้นี่พากันกินข้าวมาออกจากบ้านสองโมงกว่า กินข้าวเว้นก่อน
ใครมาจิ้มเจียว
กินข้าวแล้วสิหาเก็บเห็ดดุดขี้ดินบัดนี้
ดีเนาะ ดีเฮาบ่ได้อั่นเก็บใส่ตาเดียวกันแล้วก็โป้งเฟซให้มันขับโคก คน
<laughs> มาเล่นโคกเล่นป่าบ่นั่นหาเลาะเลาะโคกไปตะละ ผู้ใดอยากก้นมันเสียนกับก้นเด้อผู้ใดอยากก้นอิหยังกับก้นซะมีไงแมวก้นเล่นไปสุดทาง <laughs> พามีไงแมวมาเล่นเฮียนหน่อยตัวนี้ <laughs> บ่รู้จักติ แซ่บๆน้ำกันสุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินข้าวโคกข้าวปลาปลาอีหลีอีหลอเด้อพี่น้องปลาเขากระโดง นี่แหละเขากระโดงทางรถไฟใครอยากรู้ก็มาเบิ่งเด้อพวกข่อยเก็บเห็ดอยู่นี่ เจ้าสิมาเอาห้องพวกข่อยคืนยังไงพวกข่อยไว้แต่เก็บเห็ดเนาะ พวกเจ้าเอากันสิเอาอีหลีเจ้าไปเอาอยุชายแดนอันพุ่นให้ได้ก่อนก่อนสิมาเอาพี่น่ะ ก่อนจะมาเอาเขากระโดงนี่ต้องไปเอา
เขาด่าเขาด่าครูสามคน
เออต้องไปเอาอยู่บ้านนาบ้านหน้องจานให้ได้ก่อนเด้อเอาแดนเขมรให้ได้หมดก่อน
ไผเหยียบตังไผอยู่
บอกไว้ล่วงหน้าคันมานี่ข่อยบ่ยอม <laughs> พวกไปหาเห็ดอยู่นี่กินเขาวก่อนนี่เอาซ้ำนี่ล่ะค่ะ
พอห้องแล้วผมหัวเดือน